จากนั้นเนี่ยพระอานนท์ก็ทูลถามถึงเมื่อไม่มีพระองค์แล้วเนี่ยสาวกก็ไม่ได้พบปะกันเหมือนดัง บัดนี้ ก็เลยทรงแสดงสถานที่สี่แห่งคือที่ที่พระองค์ประสูติตรัสรู้แสดงธรรม แสดงธรรมจักรแล้วก็ ปรินิพพานว่าเป็นที่ที่ควรเห็นควรพบปะกันของพุทธบริษัท อานนท์พวกเธออย่าขวนขวายเพื่อจัดการบูชาสรีระของตถาคตเลยจงสืบต่อจงพยายามในประโยชน์ของตน จงอย่าประมาทจงมีความเพียรกำหนดอยู่ในประโยชน์ของตนเถิด อานนท์กษัตริย์พราหมณ์หรือข้าบดี ผู้เลื่อมใสยิ่งในตถาคตก็มีอยู่เขาเหล่านั้น จากจัดการบูชาสรีระของตถาคต พระอานนท์ก็ ถามต่ออีกนะ เพื่อที่จะปฏิบัติได้ถูก ข้าแต่พระองค์เขาเหล่านั้นจะพึงจัดการอย่างไร พระองค์บอกอานนท์เขาพึงจัดเหมือนที่จัดในสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิ เขาพันสรีระของพระเจ้าจักรพรรดิด้วยผ้าใหม่ แล้วซับสำลี แล้วพันด้วยผ้าใหม่ โดยอุปมานี้ห้าร้อยคู่ พันไปห้าร้อยทบ แล้วเชิญลงในรางเหล็ก เต็มด้วยน้ำมันปิดด้วยรางเหล็กอีกรางหนึ่ง กระทำ จิตกาคารจิตกาทานด้วยของหอมทุกอย่างแล้วจึงถวายพระเพลิง กระทำสถูป สำหรับ พระมหาจักรพรรดิ ไว้ณหนทางสี่แยก อานนท์เขาเหล่านั้นพึงปฏิบัติในสรีระของตถาคตเช่นเดียวกับที่ชนทั้งหลายปฏิบัติในสรีระของพระมหาจักรพรรดินั่นแหละ จากนั้นเนี่ยพระองค์ก็ บอกในเรื่องของบุคคลผู้ควรแก่การก่อสถูป สี่จำพวก ก็คือ พระตถาคต หนึ่ง พระปัจเจกพุทธะหนึ่ง พระสาวกหนึ่ง พระเจ้าจักรพรรดิหนึ่ง นะนี่คือสี่บุคคลที่ควรทำสถูปให้ นะ ดังนั้นเราจะทำสถูปให้ ญาติของเราก็ได้นะถ้า ญาติเราเนี่ยได้ยินได้ฟังคำตถาคตในช่วงมรณกาเล ช่วงตาย เพราะว่าพระผู้มีพระภาคทรงรับรองว่า สังโยชน์ห้าเบื้องต่ำจะสิ้นนะคือปัญจันนังโอรัมภาคิยานังสัญโยชนานังปริคยา แปลว่าห้าเบื้องต่ำสังโยชน์สิ้น พวกนี้ก็จะ เกิดอีกหนึ่งครั้งจะปรินิพพาน หนึ่งครั้งที่ก็ได้ก็คือพรหมชั้นสุทธวาส